ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง เปิดค่าตัวน้องมายูลูกสาวหนุ่มกรรชัย เมย์ ปทิดา หลังรับละครเรื่องแรก เรียกได้ว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับลูกสาวคนเดียวของพ่อหนุ่มกรรชัยและแม่เมย์ ปทิดา ที่ล่าสุดเรียกว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ โดยงานนี้น้องมายูได้เล่นละครเป็นครั้งแรกมารับบทน้ำใส เป็นตัวละครลับที่มาเซอร์ไพรส์ในละครที่ได้เข้าฉากกับ พล ณวัฒน์และมินพีรวิทย์และมินนักแสดงรับเชิญ ซึ่งการเข้าฉากการเล่นละครเป็นครั้งแรกก็ทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่เสียชื่อพ่อหนุ่มแม่เมย์เลย แต่ละคนก็ลุ้นมากเป็นพิเศษ และคนที่ลุ้นมากเป็นพิเศษคือแม่เมย์ควบตำแหน่งทั้งคุณแม่และผู้จัดละคร แม่เมย์ก็ยอมรับว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่ามายูเป็นคนมาบอกเองว่าอยากเล่นละคร พอเรื่องนี้กำลังหานักแสดงเด็กเข้าฉาก น้องมายูเคยพูดว่าละครที่แม่เมย์ทำ จริงๆแล้วหนูก็อยากเล่นนะ พอมีบทนี้มายูก็บอกว่าเล่นก็เซอร์ไพรส์ เพราะปกติมายูไม่ค่อยสนใจเรื่องการแสดงหรือโชว์หรือทำอะไรเลย งานติดต่อมาก็ไม่ค่อยรับ แต่อันนี้อยู่ดีๆเขาก็มาบอกว่าอยากแสดงแม่ก็ดีใจ ส่วนค่าตัวการแสดงของน้องมายูบอกเลยว่า บอกไม่ขอรับแต่ขอเป็นทริปเที่ยวฮอกไกโดแทนนั่นเอง ขอบคุณสยามนิวค่ะ